สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mister Review สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ได้พัสดุมาแล้ว มันก็ใบให้เลยครับเป็นถ้าสยามอินเตอร์นะก็ต้องเป็นหนังสือครับ หนังสือแต่จริงๆแล้ววันนี้มาพูดจะว่าไงดีอะก็คือมีความกังวลเรื่องวัคซีนมากกว่าเรื่องโรคโควิดนะครับเนาะวัคซีนที่รับบริจาคจากประเทศหนึ่งก็มาถึงไทยแล้วนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็มีการตั้งเงื่อนไขนู่นนี่นั่นนะครับนะ ยังไงก็ขอให้ได้บุคลากรด่านหน้านะครับ คุณหมอคุณพยาบาลนะครับ ขอได้วัคซีนก่อน แล้วก็คนอื่นๆนะอาชีพอื่นที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ย แต่ก็เป็นบุคลากรด่านหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้อยากจะส่งสารนี้ไปถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจนะครับว่าถ้าคนที่เขารักษาพวกคุณไม่มีชีวิตรอด ใครจะรักษาพวกคุณวะ <laughs> นะครับกลายเป็นว่าเอาวะก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับ เป็นไม่ได้ก็เฟซชิลเนาะอย่าถอดแมสพูดกับใครโดยที่ไม่จำเป็นโดยที่ไม่รู้จักเขาว่าเขาจะมีเชื้อโรคหรือเปล่านะครับ อย่าไว้ใจใครเลยช่วงนี้ ครับก็หนังสือนี่กันดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่ามันคือหนังสือ แต่เราก็มาลุ้นกันดีกว่ามันคือหนังสืออะไรจริงผมสั่งจากใน Facebook ครับได้เจอโฆษณาพอดี สยามอินเตอร์ มันก็จะต้องเป็นหนังสือด้านหลังจะไม่เห็น ด้านหน้าก็ยังไม่เห็นนะครับ <laughs> มันคงจะเห็นด้วยหรอกโอ้แต่ห่อมาดีมากนะหนานะ ดูสิห่อมาหนามากอะกรีดไงดีวะนี่ไง นี่ไง โอเค รู้จุดละทันทันทันเราจะไม่โชว์หน้าปกหรอกครับ เราให้ดูหลังปกก่อนอ้าวกลับหัวอืมเฮ้ย ว้าว เป็นแบบๆด้วย Green Leaf Paper คนจะเห็นอยู่นะครับ One Piece Blue Grand Data File หน้าปกครับ ย่า ว้าว สมัยเด็กเรียกว่าไพ่แว็บครับ แว็บแว็บแว็บมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับหัว <laughs> เออโอเค ดูลูลานะครับ ก็เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้วนะครับนะสำหรับแฟนแฟนวันพีซสนใจสะสมซื้อได้ไหนดูซิดูซิมีอะไรมาบ้างนะนี่อะไรดูวิธีการพับโดยละเอียดที่หน้าแปดสิบหกนะ คืออะไรอะ Special Stamp ตอนปั๊มหมุนทางด้านนี้อยู่ด้านบน อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้ว พับเอาไปทำเป็นสแตมป์ปั๊มได้นี่นะเขาบอกให้ดูหน้าแปดสิบหกแล้วก็ไปที่หน้าแปดสิบหกเลยแปดสิบหกแปดสิบหกแปดสิบหกวิธีเล่นของแถม Iron Print ฮะ Iron Print Iron Print อันไหน Iron Print อันนี้เหรอ นี่คือ Iron Print เหรอ ใช่ Iron Print จริงด้วยย่าว้าวผ้ารองเตารีดให้ด้านที่เป็นภาพอยู่ด้านล่างอืมอ๋ออาจจะไม่เห็นโอ้นี่เป็น Iron Print เอาไว้ติดกับเสื้อเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ น่าทำมาก One Piece Special Stamp ก็น่าสนใจนะอืม Iron Print ทีเดียว ว้าว น่าสนใจ มาดูซิมีอะไรบ้าง อ้าว เออ ร้านของชำปีศาจ อืม ว้าว น่าสนใจนะครับ แฟนๆวันพีซ หาซื้อมาเก็บสะสมได้เนาะ Blue Grand Data File ประวัติของกลุ่มโจรสลัด มันก็จะมีประวัตินะครับนะผลปีศาจ ก็จะเริ่มจากนี่แหละครับ กัปตันลูฟี่ อ่ะ แล้วก็นามิเลยเหรอ อ๋อ เอาเอาแบบเร็วๆเหรอ ลูฟี่โซโลนามิ อ่ะฮะ อุซบซันจิ เหมือนการไล่เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูน่าสนใจดี อืม ก็จะมีผลอะไรต่างๆ <laughs> อะไรอะ เวอร์นาวีอิสแคม สถานที่ คำพูดติดปากสุดพิลึก ฮะ ที่ทำงานอาจารย์โอดะ อ้อ เฮ้ย อันนี้เหมือน กะโหลกหัวแต่ว่าเหมือน ตอนที่ชอปเปอร์นี่เลยกลายร่างเลย โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไหนสนใจก็หาซื้อได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี วางขายตามร้านหนังสือนั่นแหละ นะครับ หรือสั่งกับกับทางเนี่ย สยามอินเตอร์คอมิกนะครับน้อง สั่งซื้อได้นะครับ นะ แฟนๆวันพีซก็ไม่ควรพลาด นะครับ ไปแบบ โอเค ก็ ก็ควรจะเป็นประมาณเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ รักษาสุขภาพนะครับทุกคน ขอให้พวกเรารอดไปด้วยกัน นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ว ติดเชื้อกันเยอะมาก แล้วก็คนก็เสียชีวิตกันเยอะ ขึ้นทุกวันทุกวัน ครับ รักษาสุขภาพครับผม และเราจะรอดไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ